สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมนำปิดตายันน่องหลวงพ่อทับวัดทองมาเปิดในราคา 1 ล้านบาทเป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ เพราะว่าเนื้อเนี่ยมันจะออกขาวนะแล้วก็มีกระแสคล้ายทองคำนะครับออกเหลืองด้าน ซ้ายองค์พระด้านบนเนี่ยนะครับ ที่เรียกว่าปิดตายันน่องเพราะมีตัวอักขระยันอยู่ที่แข้งฝานะครับ หลวงพ่อจะขัดสมาธิเพชรนะครับ คือแข้งฝาอยู่บน แข้งซ้ายจะสอดเข้าไปอยู่ด้านในนะครับ ด้านใน ร่อง จะมีไขสีออกส้มนะครับ สีส้มออกส้มแดงๆนะครับ มีไม่ทั่วนะครับ มีตรงด้านฝาของพระนี้ แล้วก็ด้านบน บางที่ก็ไม่มีนะครับ บางที่ก็เป็นไข่เทา แต่สีส้มแดงมันจะ อยู่ทั่วนะครับ อยู่ทั่ว ด้านล่าง จะมีไข่ ออกสีเทานะครับ จะมีไข่ออกสีเทา จะมีสองมือของหลวงพ่อล้วงไปด้านใน ขานะครับ หลวงพ่อทับจะล้วงใน หลวงปู่เอี่ยมจะล้วงนอกนะครับ แต่ตรงแข้งเข่าซ้ายนะครับ เข่าซ้ายจะเป็นรูนะครับ เป็นรู แล้วก็มี ไข่สีเทา อยู่ด้านในนะครับ ด้านล่าง ใต้ด้านล่างหัวเข่า ซ้ายจะมี ช่อชนวนนะครับ มีช่อชนวน ใครดูแท้นะครับ ดูเนื้อว่ามันใช่ ดูพิมพ์ได้ ดูเนื้อได้นะครับ ผมเปิดในราคา1 ล้านบาทนะครับ สนใจก็ติดต่อมา ด้านบน ด้านบน ด้านซ้ายองค์พระก็จะอยู่ตรงในซอกตรง ข้างมือ องค์พระนะครับ แล้วก็มีตรง ด้านตรงเหนือ ขา ฝานะครับ ไขสีออกแดงส้มนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับใครดูว่าแท้ดูถูกใจนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมสวัสดีครับ